ป๊าดพี่น้องจ้ะ แล้วเบิ่งเห็ดหูหนูขอนนี่พี่น้อง ขอนแรกแหกหมาน ออกจนสุดขอนเลยพี่น้องจ้ะ พุ้นนะ โอ้โห แม่นเบิดพี่น้อง ขอนเดียวได้หม้อแกงหนึ่งพุ้นเด้นี่ โอ้ย เจ็บ เจ็บบัดนี้พี่น้องจ้ะ หนาวหนาว โอ้ หนาวหนาว ต้องส่งมือดีๆ ก่อนพี่น้อง หนาวเนาะ เนาะ หนาวหนาวพี่น้องจ้ะ หนาวคักหนาวแน่ ลมก็ลมพุ้นน่ะ เฮ้ย หยิบเห็ดก็สิบ่ถืกแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำยายเมจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้อง ขอนแรกแหกหมาน <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ลี่พอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ สู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นกำลังใจ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ แต่ละมื้อแต่เว็นก็ออกป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง หาเห็ด ฝนตกหิมะตก ปล่อยๆ หน่อยๆ บ่ออกบ่หลาย ตกบ่หลายดอกหิมะก็เลย โอ้โห งามให้พี่น้อง ตอแรกแหกหมาน ขอนแรกแหกหมาน มือยายเมฆก็สิแข็งแล้วจ้ะ เด้อ มาเก็บเห็ดหูหนูนำกันพี่น้อง ได้เห็ดหยังก็เก็บคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ เข้าป่าคือเก่า ขอเห็ดหยังก็เก็บเบิด ขอให้กินได้เนาะพี่น้อง ผักป่า เอ้ย ผักป่า ว่าเห็ดป่า เห็ดธรรมชาติ โอ้ย มือแข็งพี่น้อง มือกระดกกระด้างหมดแล้ว เห็ดธรรมชาติ ออกธรรมชาติก็เก็บ เห็ดหยังกินได้ก็เก็บเนาะพี่น้อง เห็ดหยังให้เก็บก็เก็บแล้วช่วงนี้เนาะ เรียกบ่ได้แล้ว มันลอยล้อไปเบิดแล้วเนาะ แต่ก็ยังดีอยู่เด้อพี่น้อง ได้เก็บอยู่ดอก เฮ็ดแนวกินพุ้นน่ะ งามๆ โอ้โห มือยายเมสิกระด้างข้างแข็งแล้วพี่น้อง โอ้ย งามคักเนาะพี่น้องจ๋า คุณ ยายเมกระด้างข้างแข็ง พุ้นน่ะ พี่น้อง เพิ่นเป็นขอนอยู่อั่น ง่าไม้หักลงมานี่เนาะ มันตรงนี้เนาะ พุ้นน่ะ เอาถุงมาใส่ใกล้ๆ งามนะ ข้อยบ่อยากงัดขอนมันขึ้นพี่น้องยามมันปีหน้ามานี่เพิ่นก็สิบ่ออกเด้คันเฮางัดขอนเพิ่นขึ้นนะพี่น้องปล่อยเพิ่นไว้คือเก่าเพิ่นจั่งซี้เลยเนาะ เฮาบ่ต้องไปงัดเพิ่นขึ้นดอก เพิ่นอยู่ท่าใดก็ให้เพิ่นอยู่ท่านั้นโลด ถืกฝนถืกหิมะหิมะอันปล่อยๆน้อยๆหลายๆแล้วออกมาหาเบิ่งว่าซั่น เห็ดหูหนูป่าพี่น้องเห็ดหูหนูป่าประเทศเยอรมัน นี่สู่เห็ดอโรดประเทศเยอรมันพี่น้องจ๋า <laughs> แต่เขาก็ต้องศึกษาดีๆเนาะพี่น้องสิกินเนาะ เก็บสิกินเขาก็ต้องศึกษาดีๆ เห็ดทุกเห็ดมีคู่เหมือนคู่แฝดคือกันพี่น้อง พู้นน่ะ ดอกใหญ่ฮักคักให้ เบิดแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนน้ำมุกน้ำใจเขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า พู้นน่ะ ป่านะพี่น้อง ป่าประเทศเยอรมนี พู้น ก็สิย่างไป หาอีกพี่น้องพอได้ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะหาตื่มกันพุ่นละค่ะมันน้ำปลาพุ่นละพี่น้องพุ่น พุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นจ้ะไปพี่น้องตามไปเบิ่งนำกันว่ายายเมสิได้อีกบ่หาเบิ่งนำกันอีกจ้ะขอแรกแหกมานนี่ ไปตามไปเบิ่งนำกันจ้าพุ่นละขึ้นไปห้องเทิงพุ่นละ พุ่นน่ะ พี่น้องจ้ะ เก็บเอาก่อนเนาะ ตื่มกัน หนาวก็หนาว <laughs> จมอีกก่อน เอาไป ได้หลายเติบแล้ว สดๆอยู่พุ่น มันกระด้างข้างแข็งแล้ว อันขอนเพิ่นอยู่ขี้ดินพี่น้องจ้ะบ่คือต้นไม้เด้ มันสิมีขี้ดินเนาะไปล้างเอา ธรรมชาติ ได้หลายเติบพี่น้อง เห็ดหูหนูหน้าหนาวเป็นซี่แล้วนี่ นี่ ได้หลายเติบ ตื่มกันเนาะพี่น้องจ้ะ บ่ได้เรียกเพิ่นดอกเฮ็ดหยังกินแล้วก็เก็บเบิดเนาะพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะใบไม้ก็โลนเบิดแล้วเด้พี่น้องหนาวก็หนาว ก็หามาเก็บคือเก่าล่ะพี่น้องจ้าคนมักเข้าป่าเนาะหาตื่มกันไปเรื่อยๆพี่น้อง หนาวก็อดเอาอยากได้เห็ดพร้อมอยากได้คลิปพร้อมจ้ะ <laughs> พี่น้องจ้า แล้วเบิ่งเห็ดนางรมป่า <laughs> ย่างไปย่างมาเลาะ <laughs> เลาะไปเลาะมา มาเห็นเห็ดนางรมป่าพี่น้อง มันงามคักเนาะ มัน โอ้ย มันกอเดียวพี่น้องจ้า มือก็เย็นเย็น ยายเมย์ก็เลย นะ แกงเห็ดนางรมงามเนาะพี่น้องเนาะ มีกอเดียวจ้ะ ไปหาเบิ่งเห็ดแนวใหม่ตื่มกัน สวยงาม สวยงามตามธรรมชาติพี่น้อง อ่อนซ้อน มันงามเนาะ นางรม เก็บเอากันพี่น้อง ดอกอ่อนๆ อยู่ อ่อนๆ อยู่เลย สองดอก หนาวหนาวเพิ่นก็ออกเนาะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ที่ให้ลูกช้างลูกหมาได้เก็บกิน <laughs> มีหลายดอกเติบพี่น้องจ้านะ หลายดอกเติบ ตัดตัด หนาวหนาวพี่น้อง มือจะแข็งเลยจ้ะ ตัดออกหลายๆ มันแข็งพี่น้องกินบ่ได้ <laughs> เห็ดอันนั้นมอนอบนี่ เดี๋ยวเฮาสิตัดน้อยๆ มันกินบ่ได้เด้พี่น้องจ้า แข็งอีหลีนี่ ไปบ้านมันสิได้ไปตัดถิ่มอีกอยู่นี่ ถืกน้ำร้อนแข็งๆ คักพี่น้อง เหนียว เหนียวก็ยังนี่ ตัดถิ่มครึ่งแล้วนี่ มอนอบ จั่งได้กินกะแซ่บเบิดเห็ดพี่น้อง แนวมักของยายเมย์ พุ้นน่ะ ได้หลายเติบพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ไปแกงไปผัดจั่งใดกะแซ่บเบิดพี่น้องเห็ด นะ ดอกมุกๆ เลย <laughs> พุ้นน่ะ ได้หลายเติบ หาตื่มกันไปเรื่อยๆ <laughs> ได้ก็เก็บ พ้อก็เก็บ บ่พ้อก็บ่เก็บเนาะพี่น้อง กำลังสิย่างออกไปพี่น้อง โอ้ ใบไม้ปกแหม บ่เห็น ก็เหยียบมันย่างเหยียบเพิ่น นะ งาม โอ้ย ขอป้อมแต่สิย่างออกไป พ้ออีกสองดอกพี่น้อง พุ้นนะ ดอกมุกๆ เลยเนาะ เห็ดหูหนูพี่น้อง หูหนูหน้าหนาว เก็บไปใส่แกงใส่หน่อไม้ แซ่บเด้ สดๆ เนาะ งามๆ อุ้ย ออกงาใหม่ โอ้ย หนาวหนาวพี่น้อง ลมวอยๆ <laughs> หาเก็บเห็ดหูหนูพี่น้องจ้า ฝนตกใส่เพิ่น โอ้ เพิ่น ดอกแข็งดีดี แต่ว่ามือคนสิแข็งก่อนพี่น้องจ้า <laughs> มือคนจะแข็งก่อน แข็งกว่าเห็ด <laughs> หนาว <laughs> ขอนนิดหน่อยนี่ เข้าหน้าหนาวแล้วเด้พี่น้องจ้า เป็นเห็ดหูหนูนี่ ฝนตกถืกเพิ่นน่ะผุขึ้นเนาะ ไปผัด เอาไปยำก็ได้พี่น้อง ยำก็แซ่บนี่ เพิ่นหัวแต่ออกน้อยๆ นึงพี่น้อง ปล่อยเพิ่นไว้เนาะ นี่ หลายอยู่ บ่ทันได้ใหญ่เทื่อ เด้อพี่น้องมาเก็บหูหนู สิพาไปเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องจ๋า อันเบิ่งบ่จบคลิปสิบ่รู้เด้อว่ายายเมย์เฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้ พี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่จบคลิปบ่รู้เด้ว่ายายเมย์สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ แซ่บๆ เห็ดหูหนูสดๆ นี่ แล้ว แล้วเบิ่งตอนนี้พี่น้อง เก็บเอากันไปเติมกันเนาะ เพิ่นหนาวเพิ่นยังออกได้อยู่เด้ เพิ่นยังออกอยู่ ให้เก็บอยู่ ตื่มกันหม่องละเล็กละน้อยตัวเนาะ นี่ พุ้นน่ะ เด้ ดอกงามเลยนะ เห็ดหูหนู <laughs> หูหนูหน้าหนาว ตื่มกัน ได้แกงย้อนอยู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้ พามาเลาะเบิ่งเห็ดหูหนูแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าออกอีหลีว่ามันสิบ่ออกเนาะ พุ้นนะ ออกอยู่ตัวละเนาะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำกัน ฝนตก <laughs> เห็ดหูหนูผุ เพิ่นถืกฝนเนาะ หูหนูป่าพี่น้องจ้ะ หูหนูป่าประเทศเยอรมัน ออกอยู่ตัวละ มันถืกฝนพี่น้อง เพิ่นเลยผุขึ้น ไปก็ไปล้างดีๆ ล้างดีๆ แล้วก็ลวกน้ำถิ่มซะก่อนก็แกงแล้วพี่น้อง ปาด ปาด มันเห็ดอีหยังอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เหลียวเห็นบ่ พุ้นต้นอยู่ต่อพุ้น เบิ่งดูมันเห็ดกินได้หรือเห็ดไตเบี้ย มาโพดแท้ โอ้ เห็ดไตเบี้ย พุ้นน่ะ พุ้น เดี๋ยวมาปานว่าเห็ดกระด้างบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ดีใจเบิด <laughs> เบิ่งไกลๆ ก็คือจั่งเห็ดอันนางรม บ่แม่นพี่น้อง เห็ดตายเบี้ย ยังตกทางมันอีก งามเนาะพี่น้อง สีชมพู หมากไม้ป่า ดอกไม้ป่า งาม <laughs> เห็นเพิ่นงามได้ถ่ายมันนะ สวยงามนะ เอาไปปลูกบ้านเฮาเนาะพี่น้อง งามคัก นี่พี่น้อง เก็บเห็ดหน้าหนาวเนาะ <laughs> ได้หลายเติบพี่น้องจ้ะ ก็สิมาเฮ็ดแนวกิน บ่เฮ็ดเบิดดอกหลายโพด เฮ็ดจักหน่อยเนาะ มันก็เห็ดอันนี้ อันนี้ก็แม่นเห็ดอัน หยังก็เห็ดนางรมเนาะ เห็ดมอนอบพี่น้องจ้ะ นี่ เห็ดนางรม เห็ดนางรมได้มาก่อหนึ่ง ช่อหนึ่ง ก็เห็ดมอนอบ ก็เป็น โอ้ย เพิ่นถืกกันฝนเนาะพี่น้อง ฝนหิมะ หิมะละลายแล้วเฮาไปเก็บเนาะ ได้ตั้งหลาย เห็ดหูหนู แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องจ้ะ เห็ดหูหนู สิเฮ็ดแนวกินพี่น้อง เฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินได้อปะนี้ ก็สิลวกจักหน่อยซะก่อนพี่น้อง เห็ดนางรมก็สิลวกจั่งใดก็ยังบ่รู้ นางรมได้ก่อหนึ่ง สิลวกซะก่อนจั่งสิเฮ็ดแนวกินปะนี้ ลวกไว้ อันตั้งเห็ดหูหนูก็สิล้างดีๆ ก็สิไปผึ่งพี่น้อง มันหลาย หลายเติบเด้ในวันน้อยๆ นี่พี่น้องจ้านี่ หลายเติบจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า เว้าอีกก่อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม Melly Happy เด้อพี่น้องจ้า หนาวปานใดก็บ่อยู่บ่เซาข่อยนะ ไปดั้นด้นไปคือเก่า มักเนาะ เข้าป่า มันก็เห็ดมีก็ออกตามฤดูกาลคือว่าล่ะพี่น้องจ้า คุณ เห็ดมอนอบก็ยังออกอยู่ ยังได้เก็บอยู่เนาะ ดอกงามๆ เห็ดหูหนูก็เพิ่นถืกฝนถืกหิมะก็ออกเนาะพี่น้องจ้า พอได้อยู่ได้กินดอกจ้า เฮ็ดแนวกินก่อนจ้าพี่น้องจ้า ได้หลายเติบจ้า เห็ดสดๆ เนาะ สิลวกเฮ็ดแนวกินก่อนจ้า